ไอ้อาจี อยากรู้ว่าไอ้ฮา Burning นั่นมันทำอะไรกันอยู่ มันไม่เลยไม่พูดอะไรสักอย่างเอ้ยจะ คุ้นๆนะครับเนี่ย มันไส้ขอคอมเมนต์แกล้งหน่อย
A few moments later.
อ่าเฟซแล้วเบื่อจังเลยเอ้ย เหมือนมีคนคอมเมนต์มาแฮะ ไปดูกันเลยนะครับเนี่ยมีอะไรกันโอ้โหมีจริงๆด้วยมันนานๆที่จะมีคนคอมเมนต์มานะครับเนี่ยโอ้โห ว่าแต่ นี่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 มัน อย่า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 บอกนะว่า
ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่ เดินผ่านไปผ่านมานะครับวันนี้ เฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับ ก็ได้มาบริการท่านพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วครับ อากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับสำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับลองมาแวะชิมเฉาก๊วยแท้ๆกันก่อนนะครับเฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับเป็นที่รู้จักไปทั่วนะครับเฉาก๊วยชากังราวเฉาก๊วยนั้นนะครับเป็นพืชสมุนไพรจีนนะครับที่นำเข้าจาก ประเทศจีนนะครับ ลองมาชิม อยู่ที่ว่าเฉาก๊วยแท้
เจ้าไว้ในตำนานกันมาหลอกหลอนแล้วช่วยกูด้วย เป็นเชี่ยอะไรของมันวะเนี่ย